เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูน้ำพริกปลาร้าผัดหมูสับนะครับทำง่ายมากๆใช่ไหมล่ะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Marvel-X Channel นะครับวันนี้นะครับฟุกจะพามาทำเมนูน้ำพริกนะครับแต่บอกเลยว่าเป็นน้ำพริกที่เด็ดแล้วก็อร่อยมากนะครับกับเมนูน้ำพริกปลาร้าผัดหมูสับนะครับบอกเลยว่าอร่อยแน่นอนนะครับวัตถุดิบมีอะไรบ้างขั้นตอนเป็นอย่างไรตามมาดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวให้เราซอยตัวกระเทียมกับหอมแดงก่อนนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับหอมแดงนะครับ นี่นะครับนะครับเดี๋ยวเรามาปั่นปลาร้านี่เราจะใช้ปลาร้าประมาณหนึ่งขีดนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยกรัมนะครับจากนั้นสับได้เลยนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาปั่นพริกกันนะครับอันนี้จะเป็นพริกแห้งนะครับที่เรานำไปคั่วแล้วนะครับ อ่ะประมาณนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาเจียวกระเทียมกันก่อนนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วนะฮะเราก็ โรยๆนะฮะใส่กระทะได้เลยเพื่อที่ว่าให้มันไม่เกาะกันเป็นก้อนนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะนำหมูบดนะครับมาคั่วให้สุกกันครับ เราจะใช้น้ำมันของกระเทียมเจียวที่เราเจียวเมื่อสักครู่ได้เลยนะครับ นี่นะครับพอเริ่มสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำทุกอย่างมาผัดรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาผัดทุกอย่างรวมกันนะครับแต่เราจะเริ่มจากปลาร้าก่อนนะครับผัดให้สุกก่อนได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรายังจะไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับผม ปลาร้านะครับผัดแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะครับนี่ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันนะครับผมให้เราใช้น้ำมะขามเปียกนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับเกลือป่นนะครับประมาณหนึ่งช้อนชาผงปรุงรสนะครับหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับประมาณสองช้อนโต๊ะหรือสามช้อนโต๊ะนะครับแล้วแต่ชอบละลายแล้วนะครับให้เราใส่หมูสับนะครับที่เราผัดเมื่อสักครู่ลงไปได้เลยครับในระหว่างนี้นะครับก็ให้เราเติมกระเทียมเจียว แล้วก็หอมเจียวนะครับลงไปได้เลย สุดท้ายนะครับให้เราเติมพริกนะครับความเผ็ดตามเราชอบได้เลยนะครับที่เราปั่นเตรียมเอาไว้ เดี๋ยวจะใส่ไปประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราชิมรสอีกทีหนึ่ง ผัดทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราใส่มะเขือเทศลงไปได้เลย ผัดรวมกันจนกว่ามะเขือเทศจะเปื่อยนะครับ นี่ เป็นไงครับ น่าทานไหมฮะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ กับเมนูน้ำพริกปลาร้าผัดหมูสับนะครับ ทำง่ายมากๆใช่ไหมล่ะครับ สัปดาห์หน้าจะเป็นเมนูอะไรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฟุกขอตัวไปอร่อยกับเมนูนี้ก่อนนะครับ